น้ำจิ้มสุกี้สูตรโบราณที่หมักนานกว่า 50 ชั่วโมง รสเข้มข้น กลมกล่อม เสิร์ฟบนกระทะร้อน และคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาทำให้ลูกค้าได้กินกัน ในราคาที่สามารถจับต้องได้ และยังมีเมนูกินเล่น และเครื่องดื่มอีกหลากหลาย ไปดูกันเลย กินรายการวันนี้จะพาไปกิน Tanya Suki กันครับ เดินทางง่าย สะดวก ร้านอยู่ตัวเมืองกาญจนบุรี ซอยหลังห้างกนกกาญจน์ ร้านเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม เจ้าของร้านบอกว่าด้วยสถานการณ์โควิด เลยหันมาเข้าครัว เปิดร้านอาหาร บรรยากาศร้าน สไตล์มินิมอล เรียบง่าย ครัวสะอาดมาก และยังผัดให้เห็นกันจานต่อจานไปเลยครับ ดูเมนูของทางร้านกันครับ เมนูทีเด็ดของทางร้านจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับ เพราะ signature ของทางร้านอยู่ที่น้ำจิ้มสุกี้ มาเริ่มกันที่สุกี้น้ำ ความพิเศษของสุกี้น้ำร้านนี้คือน้ำสุกี้ที่เข้มข้น ซดน้ำเข้าไป เข้มข้นมาก กลมกล่อมมากเลยนะครับ ซดแล้วต้องซดซ้ำอีก ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กระทะร้อน ราดด้วยซอสพริก คลุกเคล้าให้เข้ากัน เส้นที่ตัดมาพอดีคำเข้ากับซอสพริก โอ้โห ผมนี่หยุดกินไม่ได้เลยครับ เมนูสุกี้แห้งร้านนี้ เส้นไม่เละ ผัดแห้งๆ เครื่องแน่นๆ เน้นๆเลยนะครับ ราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ สูตรโบราณของทางร้านทำเอง ผ่านการปั่นและหมักไว้ก่อนเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้กินกัน ต้องหมักไว้ถึง 50 ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะทางร้านบอกว่า ใช้น้ำส้มสายชูที่ยิ่งหมักไว้นาน รสชาติยิ่งกลมกล่อมขึ้น และความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชูจะน้อยลงด้วยนะครับ ทำให้น้ำจิ้มสุกี้ของทางร้านแตกต่าง ผมเลยขอสั่งน้ำจิ้มสุกี้เพิ่มไปหลายๆถ้วยเลยครับ เพราะอร่อยจริงๆ ดีมากเลยครับ มาถึงเมนูข้าวกันบ้างนะครับ ร้านนี้ก็มีเมนูข้าวเหมือนกันนะครับ ข้าวกะเพราหมูหมักน้ำมันงา พร้อมไข่ดาวฉ่ำๆเยิ้มๆ หมูที่ใช้ผัดมีความหอมของน้ำมันงา กินกับข้าวร้อนๆ และไข่ดาวเยิ้มๆ ฟินที่สุดเลยครับ และยังมีเมนูกินเล่นอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชีสบอลร้อนๆ ชีสยืดๆ เฟรนช์ฟรายทอดกรอบๆ และปอเปี๊ยะผักไส้แน่นๆ ทอดด้วยเหลืองทองกรอบน่ากินมากเลยครับ ไม่อมน้ำมันด้วยนะ กรอบ อร่อยมากครับ รสชาติอร่อย จนบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้เลย และล้างปากด้วยน้ำเก๊กฮวย และน้ำชาดำที่ทางร้านทำเอง ร้านใช้วัตถุดิบอย่างดีในการทำ ราคาเริ่มต้นเพียง 55 บาทเท่านั้น บอกได้เลยนะครับ คุณภาพคุ้มเกินราคาแน่นอนครับ กินไรกาญจน์ กินสุกี้ ร้าน Tanya Suki กันครับ ขอบคุณครับ